สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอเห็ดเผาะแบบเมนูง่ายแสนง่ายครับผม แค่เอามาคั่วสมุนไพรแล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับ
พี่น้องปะ จะพาไปเก็บนั่น เก็บอะไรเนาะวันนี้จะทำ สมุนไพรเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวทำสมุนไพร คั่วสมุนไพรเห็ดเผาะ มาหาตะไคร้กัน ตะไคร้บ้านคอยอย่างงามเลยดูอย่างคักเลย ก็อย่างงาม ขออนุญาตนะครับ <laughs> ผมเป็นคนที่ประเภทแบบ เวลาเราจะเก็บผลไม้เก็บ อะไรก็ช่างอ่ะเราจะต้องขออนุญาตก่อน <laughs> เป็นคนลักษณะประมาณนี้นะ โอเค โอ้ยก้อนนี่ใหญ่คักใหญ่แน่ๆงามคักงามแน่ ซ้ำนี่ก็หอมแล้วพี่น้อง ก็อย่างใหญ่เดี๋ยวไปเก็บใบมะกรูดต่อ เราจะคั่วเห็ดเผาะสมุนไพร เราจะคั่วเห็ดเผาะสมุนไพร คั่วแบบง่ายง่ายแซ่บๆนะพี่น้องเนาะมันทานอะไรอย่างนี้อุ้ยใบชะพูพี่น้อง พี่น้องดูใบชะพูเธอเนี่ยไอ้ยังงามก็กำลังงามกำลังรัดอุ้ยกินกับเมี่ยง เข้าไปดูสูตรได้นะครับผมเมี่ยง ไม่ใช่เมี่ยงเป็นสูตรแบบเมี่ยงแบบสูตรนี้อร่อยขออนุญาตนะครับเก็บใบมะกรูด ไอ้นั่นนะ ทำเป็นเมี่ยงอ่ะพี่น้อง เมี่ยงเข้าไปดูสูตรได้น้ำจิ้ม เมี่ยงปลาทูเจเมี่ยงปลาซาบะอะไรเงี้ยเข้าไปดูสูตรเลยผมทำแบบเป็นน้ำจิ้มไปให้นะครับผมก็ถ้าทำน้ำจิ้มได้เสร็จแล้วก็คือเอาปลา เจปลาทูเจมาทอดปลาซาบะมาทอดพี่น้องใบมะกรูด เอามาทอดนี่กับผักปังพี่น้อง พามาชมสวนนิดหน่อย แล้วก็ทานกับใบชะพู ผักสลัด อะไรแบบนี้ นะครับพี่น้อง มันก็จะ แซ่บนะ
ครับผมวันนี้เราจะ ทำการล้างเห็ดเผาะให้สะอาดนะครับผมแล้วก็ถูถูถูมาซักผ้าถูถูถูให้ขี้ดินออกเสร็จแล้วก็ไปตั้งกระทะเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราทุบๆใส่ลงไปเป็นสมุนไพรมันก็จะหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วผมก็จะใส่เกลือลงไปผมใส่แค่นี้ในคลิปนะใส่ดอกเกลือแค่นี้ก็อร่อยแล้วแต่ถ้าท่านอยากจะปรุงด้วยรสดีเจ หรือว่าซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวอะแล้วก็เอาใส่ได้นะผมแล้วเราก็ชิมประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่รอให้มันสุกเสร็จแล้วก็คั่วให้มันแห้งมันก็จะมีความอร่อยกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับถ้าเป็นเห็ดยิ่งเห็ดเผาะอ่อนมันจะยิ่งอร่อยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะผมวันนี้ก็ทำง่ายๆมากแล้วก็ทำแค่2นาทีเองแต่นี่ผมวันนี้ผมก็มาคุยจิปาถะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขแล้วก็ อนุโมทนากับทุกท่านที่ว่าทานมังสวิรัติทานเจกันเพื่อสุขภาพวันนี้ก็เป็นเมนูที่ง่ายแสนจะง่ายดายนะครับผมการที่ทานเกลือชมพูเป็นเกลือชมพูที่มีประโยชน์มากมีประโยชน์มากกว่าดอกเกลือนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านครับ
แห้งแล้ว ใกล้แห้งแล้วใกล้แห้งแล้ว สำหรับผู้เรียกว่าสวเนาะบางทีสวก็สวบางท่าน ก็ไม่ชอบทานกะทิว่าอย่างเงี้ยเถอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคอีสานเนาะเป็นคุณย่าผมเนาะ อะไรก็ช่างแกงอะไรก็ช่างต้องกะทิไว้ก่อน นะผมแต่ถ้าเป็นสวทางกรุงเทพหรือว่าทางที่แบบ สายสุขภาพก็จะแบบไม่ทานกะทินะไขมันเยอะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะพี่น้องนะ อันนี้เราจะคั่วให้มันแห้งเนาะให้น้ำมันแห้ง อุ้ยหอมพี่น้อง อุ้ยหอมมากๆเลยพี่น้องเอ้ยหอมจริงๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะคั่ว อยากจะบอกอย่างนี้เด้อพี่น้อง อย่าไปเสพข่าวมาก มาก่อนนี่ก็บอกให้ทานน้ำมันพืช น้ำมันพืชมีประโยชน์ กว่าน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวไม่มีประโยชน์ อย่าไปเอาฝรั่งมาหลายพี่น้อง เนาะ ทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะครับผม น้ำมันพืชน่ะ ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้น้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์กว่าเห็นไหมต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ บางประเทศนี่ เอากะทิมะพร้าวพี่น้องไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ตักกินเลยมันไอติมเลยเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวผมจะบอกให้มะพร้าวมีประโยชน์สุดแล้วน้ำมะพร้าวน่ะล้างตับล้างไต ล้างตับอย่างดีเลย ตับของเรามีประโยชน์มากตับของเราเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเป็นตัวสแกนทุกอย่างเราทานอะไรเข้าไปก็ช่างไม่ว่าจะมี ทั้งดีและไม่ดีตับจะเป็นคน สแกนให้เราเหมือนกับเครื่องยนต์น่ะที่ขาดน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง ก็แห้งก็ไม่ไปต่อไม่ได้ตับก็เหมือนกันถ้าตับมีปัญหาอย่างระบบอื่นก็ไม่สามารถที่จะไปได้นะครับผม อันนี้คอยมาวิชาการนิดนึง เมื่อก่อนก็ มีภรรยาเป็น คุณหมอเนาะ แล้วก็พยาบาลเนาะพี่น้อง ไม่ต้องถามเด้อ ข่อยหลายคนประมาณนี้พี่น้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ธรรมดาแหละพี่น้อง กินข้าวยังต้องเปลี่ยนรสชาติเลยพี่น้อง แต่ทุกวันนี้ข่อยปรุงแล้ว
คั่วเห็ดบ่
คั่วเห็ด คือคั่วใส่เกลือแม่นบ่
แม่น
ไข่น้ำแล้วก็ใส่เกลือ ผมใส่สมุนไพรพร้อม เสร็จแล้วพี่น้อง เมนูง่ายง่ายแสนง่ายได้พี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปมันหอมหอมพี่น้อง เราอยากให้กลมกล่อมใส่เกลือใส่รสดี ใส่รสดีเจอย่างเดียวก็ได้นะ ใส่รสดีเจอย่างเดียวก็ได้นะครับผม แล้วก็ซอสแม็กกี้หน่อยหนึ่งก็ได้ แต่อันนี้ผมใส่แค่เกลืออย่างเดียวก็แซ่บแล้วพี่น้อง ปรุงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนที่เราปรุงอ่ะ เราก็ชิมน้ำหน่อยๆนะ ชิมน้ำหน่อยๆว่ารสชาติแบบนี้โอเคไหม ถ้าเราโอเคเราก็ค่อยจัด ถ้าไม่โอเคเราก็ปรุงเอานะ แต่อย่าปรุงให้มันแบบรสชาติพอดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแห้งปั๊บมันก็จะยิ่งเค็ม ปกติเราชิมแล้ว เอ้ย รสชาติโอเคแล้ว พอน้ำแห้งปั๊บ เค็มเลยนะครับผม ต้องแบบเผื่อน้ำแห้งด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มาทานข้าวนำกันพี่น้อง ทานเปล่าๆหรือว่าทานกับน้ำจิ้ม แซ่บอีหลีพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้ว กินกับข้าวพี่น้อง